การไว้นะคะว่าสักวันหนึ่งนะคะ เราจะไปอยู่ตรงนั้น บอกได้เลยนะคะว่าที่ท่องเที่ยวของที่นี่นะคะ ในตำแหน่งเจดเรามีรายได้เข้ากระเป๋านะคะ50,000 บาทแล้วเนี่ย เรายังมีโอกาสไปท่องเที่ยวแบบนี้นะคะท่านประธานแล้วก็ท่านรองประธาน ให้เราไปพักผ่อนกันแบบกินหมูอยู่สบายนะคะ อิ่มจังตังอยู่ครบอะไรประมาณนั้นนะคะพี่โดม
อันนี้คือ อันนี้คือล่องเรือยอชต์
ล่องเรือยอชต์อ่ะตำแหน่งเจดเตรียมตัวไปล่องเรือยอชต์กันเลยอ่าเอาประมือหน่อยค่ะ เอาล่ะนะคะ
เอาละครับเอาละครับนะครับสำหรับตำแหน่งเจนะครับ ผู้ที่มีรายได้นะครับห้าไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นบาทนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวนะครับ เชิญท่านแรกเลยครับคุณออน
คุณโสภาการพักดีค่ะ
คุณสิริสินเพชรชาปานครับ
คุณงามิละสันเบนมาดค่ะ
คุณบัญญัติโกมลครับ
คุณวนาด้วงแก้วค่ะ
คุณพินาศพุ่มพวง
คุณสมบูรณ์ภูแข
ดาบตำรวจเจริญศรีเรืองสุข
คุณจินตนาอัศมะเดชาวัฒน์ค่ะ
คุณพักดีหงจินดาวุฒิ
โอ้
โอ้ยชื่อนี้
โอ้ นี่เด็กเด็กชายใช่ไหมคะ
ให้พี่ประกาศได้ไหมให้พี่ประกาศได้ไหมชื่อนี้
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
ชื่อนี้ขอประกาศนะ
โอเคค่ะ
คุณแก้วมงคลบุญมั่นครับ
นะคะกรณีพิเศษนะคะ
ผมเปรียวมากรบกวนผมน้องด้วยนะครับ
น่ารักที่สุด นะคะ แล้วก็คือขึ้นมาเรื่อยๆได้เลยนะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆได้เลย เราจะประกาศไปเรื่อยๆนะคะ คุณอภิสรา มุ่ง จงรักค่ะ
คุณบุญกว้าง ทานนท์ไหมฮะ
คุณธนพรศรีชัยภูมิ
คุณวิรัตพัฒชัยสพัฒไทยสงฆ์
คุณ
ลายเซ็นอีกแล้วครับ ขอแกะลายเซ็นแป๊บ
โอเคค่ะนะคะ เรา
อันดับสิบหก
เราเรารักท่านมากเลยนะคะ กับลายมือนะคะ รักที่สุดนะคะ
เจริญชัยไหม
ใช่นามสกุลเจริญชัยคุณกัน
คุณกันเอ่อ
นะคะเดี๋ยวท่านขึ้นมาแน่นอนเราจะดูหมายเลขท่าน
หมายเลขสิบหกนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับ
เดี๋ยวได้เจอกับเรานะคะ
เดี๋ยวก็ถามชื่ออีกทีนึง
เชิญได้เลยนะคะเชิญได้เลยค่ะ ต่อเนื่องไปเลยนะคะ
นะครับ หมายเลขสิบหกนะครับพอดีว่า เอ่อ
เราอยากเจอท่าน
นะครับ คุณบุญทิชาขยายวงศ์
คุณระดาวันศรีสุพัฒนกุล
คุณอเนก แดงพึ่งทรัพย์
ว้า
อ้าว
ว FC FC นะคะ
ปรบมือได้ปรบมือได้ครับปรบมือได้นะครับครับเชียร์มาเลยเชียร์มาเลย
อ่า โอเค อันนี้ คุณสุนีนะคะ หรือว่าคุณสุภักดิ์ลิศรีค่ะ
คุณมงคลเพ็งสว่าง
คุณสิริพรบุญมีค่ะ
อุ้ย
อันนี้ออนประกาศเอง
อันนี้ประกาศเลยก็ได้ใช่ไหม
คุณธีรพันธ์สุทธิพันธ์ค่ะคุณคุณนะคะเชียร์เป็นกรณีพิเศษนะคะเนี่ย อ่ะ คุณมนตรีพัตรีวงศ์ค่ะ
คุณอ่านไม่ออกเลยทีนี้ อ๋อคุณสุกัญญาศรีศรีกระสอนครับ
คุณชลอวิเชียนศรี
คุณธีรศักดิ์บุญสงฆ์
เหลือสี่นะคะ คุณภูดิตสวัสดี
คุณสิริเอ้ยคุณศิลาพัฒน์บุญสบุญสอน
คุณคุณดนัยเหมือนเตย
คุณมันธนาสุภวณิช
คุณกิติโรธวงทองนะคะ
คุณธีรวัฒน์ฉัตรวุฒินันท์
คุณสุชาดาโลบุญ
แล้วเราเรามีของเราด้วยไง ครับ คุณจารุพร ชุนหศรี
คุณจิรนันท์วงเสถียร
คุณสุริยันรัตนศรีลา
คุณพิกุลผลดี
คุณธีรพงษ์ชำนาญแทน
คุณนันทวันวุฒินันท์
คุณสายทองตาเอื้อ ตาเอื้อ อ่าครับ
คุณสายทองพาเอื้อนะคะ แล้วก็คุณพักพิมลสิทธิสโลพรสุธี
พร คุณดวงพรวิเชยละ
คุณสุดาวันนันตสิงห์นะคะ
ครับ ปรบมือให้ตำแหน่งเกียรติด้วยครับ